หนึ่งร้อยสิบสาม เป็นวิชาเรียนภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นป .หก นะครับ ที่ใช้กันทั่วประเทศ คุณครูก็ต้องขอขอบคุณสำนักพิมพ์ด้วยนะครับ เข้าในเนื้อเรื่องกันเลยนั่นก็คือข้อที่ สี่ บอกว่าให้ read and ให้ learn ให้อ่านและเรียนรู้นะครับ เออ read and say the answer ก็คือให้อ่านอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ให้พูดแล้วก็ให้ตอบคำตอบด้วยนะครับ เนื้อเรื่องก็มีว่า one day I was walking home from school วันหนึ่งนะครับ ฉันได้กำลังเดินกลับบ้าน ในขณะที่ฉันกำลังเดินกลับบ้านนะครับ was walking เป็น present continuous อ่าเป็น past continuous นะครับผม ก็คือเหตุการณ์ที่กำลังกระทำในอดีตนะครับ เปลี่ยน am เป็น was นะครับผม นี่คือลักษณะหนึ่งของ tense นะครับนะ วันหนึ่งในในขณะที่นะครับฉันกำลังเดินกลับบ้านจากโรงเรียนนะครับ ก็คือโรงเรียนเลิกเดินกลับบ้าน on the footpath ก็คือบนฟุตบาทนั่นเองนะครับนะ I found a purse purse แปลว่ากระเป๋าสตังค์นะครับ ฉันพบกระเป๋าสตังค์หนึ่งใบ I look inside ฉันมองดูเข้าไปในกระเป๋านั้นนะครับ and saw และก็เห็น that และก็เห็นว่า it was full of money it ในที่นี้คือ purse กระเป๋าอันนั้นเต็มไปด้วยเงินนะครับ I took the purse home ฉันก็เลยได้นำกระเป๋านั้นกลับบ้านนะครับ to show my mother ก็เพื่อไปแสดงให้แม่เห็นนะครับ ก็คือไปยื่นให้แม่ดูนะครับ แปลว่าอย่างนั้น She drove me นะครับพอคุณแม่เห็นดังนั้นก็ drove me ในที่นี้ก็คือขับรถนำฉันไปที่ police station ที่สถานีตำรวจนะครับ เพื่อไปแจ้งความนั่นเองนะครับ We gave to we gave the purse to a police officer พวกเราก็ได้ให้กระเป๋า purse เนี่ยหมายถึงกระเป๋าเงินนะครับนะสำหรับผู้หญิงกระเป๋าสตังค์นะครับ to a police officer ก็ได้มอบให้แก่เจ้าหน้าที่ตำรวจ เจ้าหน้าที่ตำรวจท่านก็เลยพูดว่า thanks ขอบคุณมาก said the police officer ก็คือเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นผู้พูดนะครับ เป็นเหตุการณ์ที่ผ่านมาแล้วในอดีตนะครับนะเป็นช่องสองคือเล่าเหตุการณ์นี้เป็นอดีต I will wait and see if any comes to claim it ฉันนะครับตำรวจพูดต่อนะครับว่าฉันจะคอยจนกว่านะครับ I will wait and see นะครับ หมายถึงว่าฉันจะคอยและดูนะครับในที่นี้และดูถ้าหากว่า anyone ใครคนใดคนหนึ่ง comes มาที่สถานีตำรวจนะครับ to claim เพื่อที่จะแจ้งความประสงค์ หรือว่าเพื่อที่จะเรียกร้องนะครับ claim it เกี่ยวกับกระเป๋านั้น นั่นก็คือฉันจะคอยดูแล้วว่ามีใครสักคนมาแจ้งมาแจ้งความหรือว่ามาบอกนะครับ เกี่ยวกับกระเป๋าที่หายนะครับ แปลเป็นใจความเป็นอย่างนั้นนะครับ You are an honest girl แล้วก็สรรเสริญเยินยอนักเรียนผู้หญิงคนนั้นนะครับ ว่า you are an honest girl แปลว่าเธอช่างเป็นเด็กดีนะครับตำรวจกล่าวทิ้งท้าย คุณคือเด็กที่ซื่อสัตย์อ่าโทษทีครับ เด็กซื่อสัตย์นะครับ ไม่ใช่เด็กดีอย่างเดียวนะ honest girl กับตำรวจกล่าวทิ้งท้าย ในที่นี้คุณครูก็ใส่เพิ่มเข้าไปให้มันได้ใจความนะครับ โอเคไหมครับ นี่คือเนื้อเรื่องที่เด็กคนหนึ่งนะครับ เป็นเด็กดีได้พบกระเป๋าเงินนะครับ ซึ่งมีเงินเยอะหล่นอยู่บนฟุตบาทนะครับ ก็เป็นนั้นว่าจบหน้า หนึ่งร้อยสิบสาม ครับผม
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.